สิบเก้าจุดแปดหก ซึ่ง มันการันตีในการสุ่ม ห้า ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราลองสุ่มสักหนึ่งครั้งดีกว่านะ อ่าไปปึ๊บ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  ปึ๊บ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 จะได้เป็น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะวันนี้อยู่กับวงแหวนShangrilaนะคะ Shangrilaนั่นเองอ่ะก็ราคาจะอยู่ที่ ห้าสิบ คูปองนะคะ การันตีหนึ่ง skin นะคะ ทุกการเล่น ห้า ครั้งนะคะ แล้วก็มีของรางวัลมากมายเลยนะคะ วันนี้มาทำการรีวิววงแหวนกันนะคะ ว่าจะได้เป็นอะไรนะ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้สุ่มจนได้ skin นะคะ แต่เดี๋ยวจะบอกราคาที่ได้ skin ไว้ให้นะคะทุกคนอ่ะวงแหวนเวทนี้นะคะ ก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่ สอง ตุลานะคะจนถึงวันที่ แปด ตุลาคืองบมีน้อยนะคะ ใช้สอยอย่างประหยัดซึ่งเขามีขั้นสูงเราเยอะมาก แล้วก็แบบคิดอยู่นะว่า เอ้าทำไมไม่เป็นแบบคัมภีร์ขั้นสูงเปิดอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนอ่ะ โกลเด้นเติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรากดมาตรงร้านค้านะคะ คือมันก็จะเป็นใช้เหรียญโบราณเนี่ยนะคะ ในการในการเอาไปสุ่มนะ มันไม่ใช่ใช้คัมภีร์ขั้นสูงนะทุกคนอ่ะ กดซื้อไปนะคะ ห้าสิบ บาทนะคะ ทุกคน ห้าสิบ คูปอง ตอนนี้คูปองเราเหลือแค่ ยี่สิบหก คูปองยังรู้สึกว่า เอ่อ คูปองน้อยมากนะคะ ยังไม่ได้เติมเกมไปเลยนะ อ่ะ เรากดคลิกเข้ามาตรงวงแหวนเวทตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยว skin ที่เรายังขาดอยู่ก็จะมี เอ้ย มีหลายตัวเลยนี่ นี่ อันนี้นะคะจะเป็น skin ของตัวแอดแอทริกนะคะ นี่ ก็จะออกแนวแบบจีนๆอ่ะ เขาจะมาแบบ ธีมเดียวกันนะคะ อ่ะ มีนาตาย่านี่ ประมาณนี้ ไปเร็วๆนะคะ มีเอนโซ เร็วไป แล้วก็มีเทลแอนนาร์ดด้วยนะคะ กับ skin นี้ skin เทลเยอะมาก แล้วก็มี skin ตัวซานิสนะคะ ตรงนี้ อ่ะ และที่เหลือก็จะเป็นไม่มีแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นกล่องสกินถาวรนะ อ่ะ ก็คือขอขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ มีเปอร์เซ็นต์บอกไหม ซึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะ <laughs> ที่ กล่องสกินถาวรนะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นเอฟเฟกต์ชิ้นส่วนรูนะคะ เก้าสิบเก้าจุดแปดหก ซึ่ง มันการันตีในการสุ่ม ห้า ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราลองสุ่มสักหนึ่งครั้งดีกว่านะ อ่าไปปึ๊บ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  ปึ๊บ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 จะได้เป็น อ่าได้เป็นชิ้นส่วนรูนมานะคะทุกคนตามที่เปอร์เซ็นต์ที่บอกเลย แล้วก็สำหรับการสุ่ม ห้า ครั้งนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ คูปองนะคะทุกคน ตอนแรกเราคิดว่าจะแบบมีลดมีอะไรอย่างงี้นะ คิดว่าไม่มีลดนะคะ สองร้อยห้าสิบ คูปองได้สกินแน่นอนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ต้องไปสุ่มกันอีกทีนะคะว่าสกินที่ได้อ่ะจะเป็นสกินตัวอะไรนะ แต่สำหรับใครที่แบบ เฮ้ยสกินอันเนี้ยแบบ เฮ้ยทำไมต้องสุ่มแบบฉันอยากได้สกินนี้สกินนี้สกินนี้นะคะ เดี๋ยวก็รอกิจกรรม rov เข้ามานะคะ เดี๋ยวก็มีสกินเข้ามาให้เลือกซื้อนะคะ คือกิจกรรม rov มาบ่อยมากนะทุกคน ไม่ไม่ต้องกลัวว่าซื้อไม่ทันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป รีวิวคร่าวๆนะคะ อ่าไว้กดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย